เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยของเรานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ พบเพิ่มใหม่จำนวน109รายนะครับแล้วก็เสียชีวิตเพิ่ม1รายอาการรุนแรง17รายนะครับเป็นข้อมูลประจำวันที่28มีนาคม 2563 ในรายละเอียดเรื่องนี้เมื่อวันที่28มีนาคมมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ผู้ป่วยในประเทศไทยนะครับซึ่ง มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม1รายเป็นหญิงอายุ55ปีมีประวัติป่วยเป็นโรคเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีรวมถึงมีไขมันในเลือดสูงได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่23มีนาคมด้วยอาการหอบเหนื่อยและตรวจพบว่ามีปอดอักเสบรุนแรงและต่อมายังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายและกลับบ้านเพิ่มมี3รายและพบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มใหม่109รายรวมสะสมนะครับของประเทศไทยณวันที่28มีนาคม 1,245 รายโดยแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันรายเดิมและเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้จำนวน39ราย 1 เกี่ยวข้องกับสนามมวย10รายโดยอยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งหมด 2 เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง8รายได้แก่ในกรุงเทพมหานครในสถานบันเทิงจังหวัดศรีสะเกษซึ่งคาดว่ามีการติดเชื้อก่อนหน้าที่จะประกาศปิดตามพระราชกำหนดฉุกเฉินในวันที่26มีนาคม กลุ่มที่2ผู้ป่วยรายใหม่มีจำนวน17รายได้แก่ 1. ผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ8รายเป็นชาวไทย6รายและที่เดินทางกลับมาจากอเมริกาอินเดียฝรั่งเศสเยอรมนีญี่ปุ่นและชาวต่างชาติ2รายได้แก่ยูเครนและโปรตุเกส 2. ผู้ที่ทำงานหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่แออัดจะต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมากหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ7รายได้แก่พนักงานบริษัทพนักงานร้านนวดสปา ขายบริการพนักงานต้อนรับในโรงแรมร้านอาหารเชฟและเจ้าของร้านขายเครื่องประดับ 3. เป็นบุคลากรทางการแพทย์2รายรวมมีบุคลากรทางแพทย์ติดเชื้อแล้วสะสม11รายนะครับในกลุ่มที่3ผู้ป่วยกลุ่มที่ยืนยันทางห้องปฏิบัติการแล้วแต่ต้องรอการสอบสวนโรคและประวัติเสี่ยงเพิ่มเติมจำนวน53รายโดยกระจายอยู่ที่เชียงรายนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครมุกดาหารภูเก็ตปัตตานีนราธิวาสยะลาและกรุงเทพมหานคร ซึ่งตรงนี้นะครับนายแพทย์อนุพงศ์ได้กล่าวว่าผู้ป่วยจำนวน 1,245 ราย กระจายอยู่ทั่วประเทศ 57 จังหวัด และพบมากในกรุงเทพมหานครจำนวน 515 ราย โดยผู้ป่วยที่พบในประเทศไทยมีอายุน้อยที่สุดคือ 6 เดือน มากที่สุด 84 ปี และส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยระหว่างอายุ 20-49 ปี เนื่องจากเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดที่สนามมวยและสถานบันเทิง จึงเป็นผู้ที่มีอายุน้อยระหว่าง 20-49 ปี โดยเป็นผู้ป่วยชายมากกว่าหญิง สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักมีจำนวน 17 ราย แบ่งอยู่ที่โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลสังกัดกลาโหม 12 ราย และ 5 รายรักษาอยู่สถานพยาบาลในต่างจังหวัด โดยมีอายุเฉลี่ย 31-76 ปี ทุกรายใส่เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งทีมแพทย์จะต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ สรุปรวมของประเทศไทยพบผู้ป่วยยืนยันสะสมที่ 1,245 ราย กลับบ้านแล้ว 100 ราย รักษาอยู่ในโรงพยาบาล 1,139 ราย และมีผู้ป่วยอาการหนัก 17 ราย เสียชีวิตแล้ว 6 รายนะครับ นี่เป็นข้อมูลณวันที่ 28 มีนาคม 2563 เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยในคลิปต่อไป สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ